แต่เขามีชุดให้นะ
เขาเขามีให้ครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปกันครับ
อ๋อ
มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าผ้าสรงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เออเออ เออ เดี๋ยวไปเจดีย์นู่นนะ เจดีย์ เจดีย์ต้องจอดรถตรงไหนวะ น่าจะจอดรถตรงนี้ ตรงรถทัวร์นั่นมั้ง อันนี้นะเราจะจอดรถตรงนี้นะพากันเดินไป ที่
ตรงนี้ก็น่าจะไม่ให้ขึ้น
ไหนลอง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 เออ เป็นเจดีย์ อืม ไป
พี่จอดอยู่นี่ใช่ไหมครับ
เออเราจอดตรงนี้นะเราก็อยู่นี่
โอเคครับ
ถ่ายอะไรตรงนี้ เอาอีกรูปนะหนึ่งสอง สาม
ถ่าย
โอ้ยอย่าลาย เออ
มาถ่ายกล้องนู้นก่อน